สรุปรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหนองร่ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองร่ม มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ครูและบุคลากร สิบสอง คน เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning คือผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเท่าทันสื่อในยุคปัจจุบัน สอดแทรกกิจกรรมบูรณาการในรายวิชาต่างๆ ครูใช้ ไอ ซี ที เพื่อผลิตสื่อการสอนทำกิจกรรมในห้องเรียน สืบเนื่องจากสถานการณ์การติดเชื้อในปัจจุบัน ผู้บริหารและคณะครูจึงร่วมกันประชุมเพื่อหารือแนวทางการสอน และขอคำแนะนำจากคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อทราบถึงปัญหาและเข้าใจบริบทของชุมชน ได้ข้อสรุปแนวทางการจัดการเรียนการสอน สาม On On Hand On Demand และออนไลน์ หนึ่ง On Hand เป็นการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ใบงาน แบบฝึกหัด และหนังสือเรียน เป็นการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอนทางไกล ครูจะมอบหมายใบงานไปให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่บ้านภายใต้ความดูแลช่วยเหลือของผู้ปกครองในขณะที่เรียนรู้ ครูแต่ละชั้นจะนัดวันกับผู้ปกครองและนักเรียนเพื่อมอบหมายใบงานพร้อมทั้งรับเงินอาหารกลางวัน รูปแบบนี้จะเหมาะสมสำหรับนักเรียนชั้นประถมวัยจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สำหรับการเรียนออนแฮนด์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูจะนัดนักเรียนเพื่อมาเรียนออนไซต์บ้างเป็นบางครั้ง การนัดวันสลับมาเรียนช่วยลดการแออัด นักเรียนสามารถปฏิบัติตนตามเงื่อนไขและข้อกำหนดได้อย่างถูกต้อง ในชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการนัดติวโอเน็ต เนื่องจากนักเรียนต้องเข้ารับการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ สอง On Demand การจัดการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เป็นรูปแบบที่เหมาะสำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ แต่อาจไม่มีความพร้อมด้านเวลา ครูผู้สอนจะจัดทำคลิปวิดีโอ หรือหาสื่อการสอนต่างๆ เพื่อฝากไว้ในช่องทางไลน์หรือกลุ่มเฟซบุ๊ก เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้เวลาใดก็ได้ อ่ามาแล้วค่ะ What does he do? What does he do? เขาทำอาชีพอะไรนะคะ นักเรียน
เห็นไหมคะ หอมออัวกอ หมวก หมวกคำนี้จะมีกอไก่เป็นตัวสะกด
จะต้องมีภาคประธานนะคะ มีภาคประธาน แล้วก็ต้องมีภาคแสดงนะคะ ถึงจะรวมกันเป็นประโยคได้
หนึ่งส่วนห้าหารสองจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะอ่ะหนึ่งส่วนห้าคูณด้วย
สำหรับสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และเช็คปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนและครู คือแอปพลิเคชัน WordWall หลังเรียน นักเรียนจะได้รับการทำแบบทดสอบ On Demand จากเว็บไซต์ WordWall คุณครูจะฝากลิงก์ไว้เพื่อให้นักเรียนเข้าทำได้ทุกเวลา ข้อดีของ WordWall คือ ครูสามารถเช็คชื่อนักเรียนว่าเข้ารับการทำแบบทดสอบเวลาใด ได้คะแนนเท่าไหร่ สาม ออนไลน์ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสด ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในลักษณะการสื่อสารสองทาง เป็นการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสดระหว่างครูและนักเรียน โดยนักเรียนจะต้องมีความพร้อมด้านอุปกรณ์ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต และเวลาที่ตรงกันกับครูผู้สอน รูปแบบนี้ใช้ได้เฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก ที่มีความพร้อม การเรียนรูปแบบนี้จะมีบรรยากาศเหมือนกับเรียนในห้องเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน ครูมีการแชร์หน้าจอที่เป็นสไลด์การสอนและมีการถามตอบ การบริหารจัดการเวลาเรียนมีการนับเวลาเรียนภาคเรียนที่หนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อย วัน การวัดและประเมินผลผู้เรียน ครูจะนัดนักเรียนเพื่อมาสอบออนไซต์ที่โรงเรียน นักเรียนจะได้รับการทดสอบตัวต่อตัวรายบุคคล เพื่อตรวจสอบคุณภาพและพัฒนาการ ผู้บริหารมีการนิเทศติดตาม และตรวจสอบการประเมินคุณภาพที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน รับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นจากครูและนักเรียน และหาแนวทางช่วยเหลืออย่างสม่ำเสมอ หลังจากมีการวัดและประเมินผล ครูมีการทำแบบบันทึกคะแนนเก็บ คะแนนสอบปลายภาค ตามตัวชี้วัดที่สำคัญ ในช่วงปิดภาคเรียนที่หนึ่ง มีการเตรียมความพร้อมออนไซต์ ได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลวังประจบ และจิตอาสาชุมชน รวมทั้งคณะครูและนักเรียน ปฏิบัติตามนโยบายสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร รวมทั้งนักเรียนได้รับการฉีดวัคซีน นักเรียนและผู้ปกครองต่างปฏิบัติตนเพื่อสอดรับกับสถานการณ์ที่เป็นวิถีใหม่ในการจัดการศึกษา แล้วพบกันภาคเรียนที่สองกับการเรียนออนไซต์ สวัสดีค่ะ